แบบกระทงใบตองน่ารักน่ารักค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะฉีกใบตองนะคะ ขนาดประมาณ สาม นิ้วนำมาพับกลีบผกาแบบนี้ค่ะ พับซ้ายพับขวานะคะ จากนั้นเรานำมาเรียงกันทั้งหมด สาม ชิ้นแล้วก็แม็กแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะนำมาตัดตกแต่งในส่วนของตัวด้านท้ายของเขานะคะ ให้มีลักษณะเท่าๆกันแบบนี้เลย ต่อมาเราก็จะนำมาติดในส่วนของฐานกระทง ฐานกระทงวันนี้ทำอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ก็จะใช้ตัวกลีบนี้อยู่ที่ประมาณ หก กลีบค่ะ นำมาติดล้อมรอบก็จะได้พอดีเลยนะคะเมื่อติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของชั้นแรกเราก็จะมาทำในส่วนของชั้นที่สองค่ะ เราจะใช้เป็นใบ Soft of India นะคะ นำมาแบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะ และเราก็จะฉีกใบตองนะ ขนาดประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะคะ นำมาพับกลีบผกาเหมือนกัน และก็นำมาแต่งด้วยลายจากใบไม้แบบนี้นะคะ นำมาคาดเข้าหากันแล้วก็พับเราก็จะนำมาติดสับวาง ติดจนล้อมรอบเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้สีสันจากใบไม้จากธรรมชาติ อันนี้เป็นกระทงแบบไทยๆดั้งเดิมแบบโบราณเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะเมื่อเรานะติดจนล้อมรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะตกแต่งเป็นดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ใช้ตกแต่งแล้วก็ใช้เป็นดอกปีบหรือดอกกาสะลอง ดอกไม้ชนิดนี้หอมแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีดอกไม้อื่นๆรอบตัวก็สามารถนำมาใช้ตกแต่งได้เลยนะคะก็นำไอเดียกระทงนะคะมาฝากเพื่อนๆ แบบง่ายๆที่สามารถทำตามไปพร้อมๆกันได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีแบบกระทงในใจสำหรับปีนี้ ในช่องเรานะคะก็มีแบบกระทงมาแบ่งปันไว้เยอะเลย สามารถเลื่อนดูในช่องได้เลยค่ะและสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วรู้สึกชอบก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ